สวัสดีค่ะ พบกับช่อง WiWi Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ได้นำสาระดีๆ มีประโยชน์เคล็ดลับ เอามาฝากกันด้วย วันนี้เราจะเอาวิธีเก็บไม้แขวนเสื้อนะคะ เป็นวิธีที่หลายครั้งเราอาจจะคิดไม่ถึง เวลาที่เราไปตากผ้านะคะ ถ้าเรามีที่แขวนไม้แขวนเสื้อ แล้วเราก็หยิบมาตากได้สบายๆ มาดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ แล้วก็คัดนะ ไม้แขวนเสื้อที่ดูเก่าๆหน่อยนะคะ แล้วก็สามารถงอได้ เราก็ทำการงอตามแบบในคลิปเลยนะคะ นี่ที่แอดทำให้ดูนะ แล้วเราก็ลองเอาไม้แขวนเสื้อนะคะ เอามาลองคล้องดูนะ นี่แอดก็จะลองคล้องให้ดูเลยนะคะ ว่าที่แอดทำไปเนี่ยมันใช้งานได้ไหม เป็นไงคะ เก็บเรียบร้อยนะคะ แขวนได้อย่างเรียบร้อยเป็นระเบียบ เวลาหยิบมาตากผ้าหยิบมาแขวนผ้าก็เรียบร้อยดีค่ะ แอดทำอยู่ประจำเลยนะคะ ที่บ้านเวลาไปตากผ้าก็จะเอาไม้แขวนเสื้อที่เราเก่าๆแล้วนะคะ เอามาทำแบบในคลิปเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กันบ้างนะคะ เป็นไอเดียง่ายๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ